เรียบร้อยเนี่ยครับ ยังอีก ขอหล่อไว้ก่อน ก่อนที่จะไม่หล่อ เดี๋ยวได้ชมครับ ดูที่ นั่งพักให้เหมาะสมนะครับทั้งสอง สองคู่นะครับคนละข้างดูที่สีแดงกับสีเหลือง ดูที่นั่งที่จะเปลี่ยนตัวข้างสนามได้นะไม่ต้องมาที่กองอำนวยการ ให้ท่านเปลี่ยนข้างสนามได้นะครับ วันนี้มีเครื่องเสียงจากกองเชียร์มาด้วยนะครับ คล้ายๆกับยุคก่อนยุคสมัยก่อน ห้าหกปีที่แล้ว ในแต่ละกองเชียร์นี่สิบสองหมู่บ้านกองเชียร์มีเครื่องเสียงทุกคนคนภาคไม่ไหว ตอนนี้เลือกได้กันเสร็จสับเรียบร้อย สีเหลืองชุดฝ่ายปกครองก็ อยู่ทางด้านทิศเหนือ ส่วนฝ่ายเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลครับ ก็อยู่ทางด้านทิศใต้ กัปตันทีมกับท่านพระภูมิกระแสส่งครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดบ้านโคกอารักษ์จะทักทายด้วยการ ลองลูกแรกครับ ด้วยเท้าขวายิงแม่ โอ้ เรานา ระวังด้วยนะครับสนามมันสั้นโดยเฉพาะระดับ เยาวชนอยู่นะครับรุ่นนี้ มาดูว่าได้เตะจากนับตัวมาของทางด้าน เจ้าที่อบต ต่อไปเพื่อนที่สักเปิดยาวมาด้านปีซ้ายแปะเข้าในทันทีลูกนี้ว่ายังไงมีช่องทางหรือเปล่าเบียดบังได้ แปะไหลขึ้นมาต่อให้เบอร์หกสามขึ้นไปด้านไปขวา สิบสามของทางด้าน ไหลคืนเข้ามาให้เบอร์หกลูกนี้มีง้างเท้าแต่คืนไปด้านปีขวาอีกทีหนึ่งยิงทันทีลูกนี้ไม่ได้แม่ โอ้ ก็ดูด้วยนะผู้รักษาประตูนี่ สนับเจิญทริ เฮรัศักดิ์เจิญทริกันเปิดยาวขึ้นหน้ามากลางที่กลางสนามปักอกลงไปในภาคภูมิที่ท่านนายกเสกสรรหรือภาคภูมิยึดคืนกลับไปให้ ชัยพลท่านหรือเปล่าเบียดบังได้โดยหมายเลขสิบครับธีรศักดิ์ปล่อยให้ลูกออกหลัง ได้เด็กขึ้นหน้ามาจากหน้าประตูของท่านธีรศักดิ์ ด้านอบตกะเกาะ ไปเรื่อยมาต่อให้หมายเลขสิบเอ็ดครับ สิบเอ็ด แพ้คืนไปกลางสนามต่อให้ท่านสุภาษิตสุภาษิตคืนกลับไปให้ธีรศักดิ์หรือเปิดยาวขึ้นมา ไม่ผ่านทางด้านผู้เล่นของทางด้านฝ่ายปกครองครับ มาถึงพิทักษ์เหนือภาคภูมิไหลต่อให้ชัยพลยิงลงไปลูกนี้มีเจ้าหน้าสิบเอ็ดของท่านชัยพลชัยพลงอกขึ้นมามียังไม่ได้ครับไหลเข้าทางประเทศสิบสองไม่ต้องทางแม่โอ้ ไม่มีโอกาสครับ ไอ้เด็กก็ออกขึ้นหลังไปได้เตะมุมครับ อนุสิทธิ์ทำออก ไม่ได้ก็ไปทำเรื่องของทางด้านหนมเตาก็ออกเส้นหลัง ได้เตะมุมครับ โดยภาคภูมิ มาดูว่าจะเจาะประตูได้หรือเปล่าตรงนี้ ผมส่งทางด้านปีกซ้าย เรื่องดูบ้านครับออกไปโดยภาคภูมิจีดปาดยาวขึ้นไปไม่มีใครครับ ปาดไปก็แรงไปก็ออกข้างได้ทุ่มครับทางด้านอบตก็เกาะ ทุ่มมาให้ทางด้านเสกสรรเสกสรรหลุดเดี๋ยวมาหลายช่องหรือเปล่าตรงนี้ไม่ไม่ผ่านผู้เล่นของทางด้าน ฝ่ายปกครองครับยังเบียดมาได้ครับเบอร์สิบทางด้านนิสิตลานยิงลูกนี้ขึ้นไปไม่ไม่ตรงกรอบ ท่านผู้ใหญ่ณัฐวุฒิครับผู้รักษาประตู ณัฐวุฒิเอาลูกมาตั้ง จะเปิดเองสนามปีกขวา ไปขวาเปิดยาวไกลพาไป หรือเปล่า หรือปล่อยให้ลูกออกข้างธีรศักดิ์ สมาชิกมาคืนมาให้ธนัทธนัท วันดีก็แรงก็ออกข้างไปครับสนามมันเล็กสนามมันสั้น ไอ้พละกำลังแรงก็ออกเลย ณัฐวุฒิครับ ผู้รักษาประตูของทางด้านฝ่ายปกครองครับผู้ใหญ่บ้าน เรื่องดูเพื่อนครับ อิดลงข้ามแดนมาทันทีให้เพื่อนโค้งขึ้นมาได้โดยทางด้านสุภาษิต ลงมาถึงที่นิสิต คืนหลังไปให้สุภาษิตสุภาษิตเปลี่ยนกันด้านพลิกซ้าย ไอ้คืนไปให้นายกสาขึ้นหน้ามาลูกนี้แม่มันเข้าทางถึงนั่น เพื่อนผู้ใหญ่ มาดีที่ภาคภูมิหมายเลขหกแพ้คืนกันไปด้านขวา ยังจะบัดบงมาเบาลูกนี้แม่ ไม่อยู่ครับอดุสิต กำนัน ดูเร็วมา อ้าวลูกเลยมาแปะลูกเบาๆลูกนี้ยังได้ครับบัวทงด้านรองแม่วืดไปเข้าทางด้านภาคภูมิภาคภูมิไหลต่อให้ชัยพลแต่ไม่ผ่านสุภาษิตไหลคืนกันมา ลงมาที่ นิสิตคืนหลังไปให้ ธีรศักดิ์ไหลขึ้นมาให้นิสิตนิสิตคืนไปให้ธีรศักดิ์ธีรศักดิ์จับลูกลงพื้นคิดเข้าไปจะให้สุภาษิตสุภาษิตเปิดได้ไปได้หน้าไม่ผ่านผู้เล่นของทางนั้นฝ่ายปกครองทิฏฐิพิทักษ์พิทักษ์คืนไปธนะคืนมาให้สุภาษิตไหลขึ้นมาให้นิสิตนิสิตได้นิสิตไปไหนไหลลูกช่องคืนเข้าไปให้บัวทองยิงทันทีติดเซฟขึ้นมา ออกหลัง ได้เต็มครับ ไหลคืนมาให้นิสิตคืนกลับไปให้บัวทงบัวทงต่อให้นิสิตคืนหลังมาให้ทางด้านธีรศักดิ์รู้มาถึงพิทักษ์พิทักษ์ขอให้ชัยพลท่านผู้ใหญ่ชัยพลทันระบาดสปีดเต็มสูบโอ้โห ท่านผู้ใหญ่ชัยพลนี่จอมทุ่มเทอยู่แล้วนะ ทั้งอาวุโสและก็เยาวชนนี่ตลอดกาล ธีรศักดิ์ ลงมาคืนกลับไปให้ท่านนายกติดธนภาภูมิโคกลูกนี้โคกก็ไปทีของท่านปกครองติดธนันบัวทงพักนายกพักอกตวัดกลับหลังมา ที่พิทักษ์หมายเลขสิบสามพิทักษ์เปลี่ยนได้หรือเปล่าหรือยังได้ครับไหลคืนกลับมาลูกนี้ต่อไปให้ ยกมาอยู่ มันไม่เข้าสนามครับ หลังไป แต่เปิดชนะประตูมาโดยท่านสนับ ให้ธีร ศักดิ์ เกิดไปให้เบอร์หกสนับได้หลายจ้องคืนมาติดไปเล่นของสนับไปเล่นของเบอร์ ย้อนหลังไปลูกนี้เป็นยังไงทันหรือเปล่าปล่อยไปยอมมาลูกออกครับ ต่อมาที่ผู้เล่นของ อบดอกกอครับเปิดด้านซ้าย ต่อให้ทางด้านประโมทยศนิวัดกลับหลังมาให้เพื่อนโคกกามน้ำต่ออีกทีด้านปีกซ้ายมีช่องทางทันหรือเปล่าลูกนี้แม่ไม่ทันครับ ออกหลังไป อัตวุฒิก็เป็นผู้เปิดผู้มาตั้ง ฝ่ายปกครองก็ได้เปิดลูกมา เปิดยาวไกลมาเลยทีเดียวลูกนี้ จะได้สุเมธไม่ดีครับเข้าทางที่ มาหลุดผู้เล่นของตอนนั้นอบตกนิสิตนิสิตนิสิตไหลขึ้นก็ไปลูกนี้แหมย้อนหลังไปหน่อยเข้าทางที่ด้านสุเมธจับลูกนี้ยาวไม่มีใคร ปล่อยลูกออกหลังครับ ได้ทุ่มลงมา ทางด้านธีรศักดิ์ธีรศักดิ์ทุ่มไกลมา ขวาไกลประมวดยศนี บัวทงไม่บัวทงมาบัวทงเบียดลูกนี้ประมวดยิงไกลดูดูแม่ไม่ตรงกรอบ ประมวดยศนีครับ ได้เตะจากนับดูมาของทางด้านฝ่ายปกครองครับท่านณัฐวุฒิ ปาดยาวขึ้นหน้ามาปีดักหลุดไปถึงท่านธีรศักดิ์ไหลเขินกันมาให้หมายเลขหกสุเมธลูกเป็นยังไงมีช่องทางหรือเปล่านี้เปิดเทียดมาทันทีต่อให้ประมวดยศนีบวดยังไงประมวดยังออกครับแบกเข้าไหนมา หยิบลูกขึ้นมาโดยบัวทงยังมีช่องทางครับภาคภูมิยังขึ้นมาสุเมธสาดยาวขึ้นหน้ามาตีผู้เล่นของ อับดุลเกาะ ยังไปได้ครับตอกต้นขึ้นมาให้ชัยพลชัยพลไหลคืนกลับไปให้พิทักษ์พิทักษ์จิ้มลูกนี้คืนไปให้ภาคภูมิจ่ายยิงทันทีเลยไม่เข้ากรอบแม่ โอ้โหฝ่ายปกครองมีโอกาสยิงครับแต่ไม่เข้า ตะข่าย เป็นเร็วทันทีครับธีรศักดิ์คืนกลับมาที่นิสิตนิสิตล็อก ไหลคืนหลังไปให้ธีรศักดิ์ตวัดขึ้นมาแบกคืนมาให้ โอ้ ตรงนี้ ผู้ใหญ่พิทักษ์โบกลูกนี้ออกข้าง อ่าสองลูก ธีรศักดิ์ครับอบตจะได้ทุ่มลูก ธีรศักดิ์ นิสิตต่อธีรศักดิ์คิดลูกนี้ขึ้นมาเสียก็ไม่ผ่านเท่านั้น ฝ่ายปกครองก็หมายเลขสามนี่ สิทธิ์ทุกไปให้นิสิตนิสิตไหลคืนกลับไปให้เท่านั้น โอกมายังได้ครับพระภูมิพระภูมิยังได้มีช่องแต่ไม่ผ่านนิสิตหลุดก็ไปถึง บัวทง ไหลคืนไปให้ประมวลวัดกลับขึ้นมาไม่ไม่ดีก็เล่นออกหลังเช่นเคย ยังไม่มีโอกาสครับทางด้านอบตดี ได้เตะจะขึ้นหน้ามาจาก หน้าประตูนะครับท่านฝ่ายปกครองครับผู้ใหญ่รัฐมนตรีลุงมันตั้ง เรื่องเพื่อนครับเปิดยาวขึ้นหน้ามา แปดแกเข้าทางมาที่ชัยพลครับโขกลูกนี้ข้ามไปจิรศักดิ์เห็นน้ำดีเลยโมงลูกนี้ออกข้าง ได้ทุ่มครับทางด้าน ฝ่ายปกครองครับ สามของทางด้านฝ่ายปกครองครับจะเป็นประตูโลกยังอยู่ในแดนของทางด้าน โอ้โหไปหน้าประตูตรงนี้เป็นไงโค้งลูกนี้พระภูมิมีช่องทางหรือเปล่าเอ้ามาแต่คือกลับมาได้อย่างเข้าทางในด้านสุพล มาขึ้นมาหลุดมาถึงที่ ไม่มีใครครับสาดขึ้นหน้าไปทันทีแต่กรณีก็แรงออกข้างไม่มีใครครับ ด้านฝ่ายปกครอง ได้ทุบครับฝ่ายอบตก็ ทุบคืนมาให้สุพลจับลูกได้สุพลยังรอเพื่อนครับมีจังหวะลากไปลากไปรอเพื่อนหลายลูกเจ้าคืนกันไปให้บัวทงแต่ไม่รู้กันสุพลไปยังมาเอาทางยิงอัดเข้าไปทันทีลูกนี้ถึงมือผู้รักษาประตูคว้าไม่ได้คว้าเร็วคืนมาให้พระภูมิพระภูมิก็แปะข้ามหัวคืนกันไปลูกนี้แรงไป ธีรศักดิ์โมงขึ้นมา ธีรศักดิ์คืน ธีรศักดิ์ได้ลูกเปลี่ยนแกเข้ามาแต่ไม่ผ่านพระภูมิ ติดทางด้านพิทักษ์พิทักษ์เปิดลูกนี้ว่ายังไงโอ้ แรงไปครับ สนับเจริญสิริ ไหลเรื่อยมา พระภูมิไม่ไม่รู้กันนะทางด้านสนับ ได้เปิดจะนับตัวมาโดยทางด้านธีรศักดิ์ แล้วเปิดยาวขึ้นไปโอ้กลับขึ้นมาได้โดยฝ่ายปกครองครับมาที่พระภูมิจับลูกได้แปขึ้นมางานเท้ายิงเลียดเลียดมาทีแต่ก็ไม่ตรงกรอบอีกเช่นเคยครับ มีโอกาสยิงครับแต่ว่าไม่เข้าตาข่าย ฝ่ายปกครองนี่พยายามจะทำประตูให้ได้ มาดูที่ธีรศักดิ์คนเดิมครับเป็นผู้เปิดลูกจากนับตัวมา มองเพื่อนทำ เรื่องดูเพื่อนครับเปิดยาวไกลมาให้สุพลจับได้ แต่ก็ทางที่ตอนที่ที่ที่นิสิตนิสิตไหลขึ้นไปให้สุพลแต่ก็ไม่ผ่าน ราพิทักษ์มันกลับหลังมาให้ทางด้านภาคภูมิภาคภูมิได้ลูกภาคภูมิจะไปทางไหนภาคภูมิง้างเท้ายิงไกลได้ทันทีแต่ก็ไม่ผ่านธีรศักดิ์ตวัดข้ามหัวขึ้นกลับมาได้แดงของด้านฝ่ายปกครองลูกนี้เป็นยังไงโว้ยแม่ ตรงตัวตรงตัวผู้รักษาประตูครับท่านณัฐวุฒิ ลงไปก็ติดกระโดดขึ้นมาอีกที วัดขึ้นกันไปต่อที่ฝ่ายปกครองลูกนี้หลุดไปถึงภาคภูมิอีกทีหนึ่งมีช่องทางปิดมาไม่ได้แล้วก็มาที่นิสิตนิสิตได้ลูกนิสิตนิสิตไปนิสิตไปไม่มีใครยังยิงไกลด้วยไม่เข้ากรอบ ข้ามคาน มาดูได้เตะจากนับตัวมาของท่าน ณัฐวุฒิครับ แบกขึ้นมาให้ท่านผู้สามของท่านฝ่ายปกครองครับ กรอบมาเปิดยาวขึ้นไปให้ชัยพลแต่ไม่ผ่านอ้าวยังแยกไม่ได้เกินมาติดที่ด้าน เจ็ดขึ้นมายังไปได้ครับ อ่าคืนหลังไปติดทางด้านซัด สาดยาวขึ้นมาก็ไม่มีใครครับ ณัฐวุฒิ จับลูกได้ มองเพื่อนครับเตะเร็วลูกโด่งลอยฟ้าลงมาโยนไปไปโมกมายังมีโอกาสครับท่านสุภาษิตสุภาษิตสุภาษิตเปิดยาวขึ้นมาไปผู้สับดูเนี่ย เร็วทันทีว่าที่ชัยพลเข้าขึ้นไปติดอ้าวโง่เข้ามาชัยพลยังได้เข้าทางที่กำพลกำพลไหลใครวะ ลุดเข้ามาเปิดไปทันทียิงทันทีเออ ตามการไปครับ ก็ดูไปแล้วคล้ายๆกับสมานชัยครับอยู่ทางด้านทิศตะวันตก คุณพี่สมานชัยไปทางนู้นเลย น่าจะเป็นกันรึมมากกว่า แต่เตะจะนับด้วยใบของทางด้านฝ่ายปกครองครับณัฐวุฒิเอาลูกมาตั้ง แต่คืนมาให้สิบห้าจับลูกได้สวยๆลูกนี้เป็นยังไงเบียดบางเสียดนะแม่หลบได้สวยลูกนี้ไหลลูกช่องอ้าวคืนไปให้สุภาษิตสุภาษิตกาเท้ายิงไปเรื่อยทันทีแม่ ยังเหนียวกับณัฐวุฒินี่ เออ ก็เป็นการแข่งขันครึ่งเวลาแรกกันอยู่ครับระหว่างฝ่ายปกครองครับคู่เปิดสนาม ก็ยังสูสีกันอยู่ครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับศูนย์ศูนย์กันอยู่ทุ่มเร็วทันทีต่อมาที่สุภาษิต โคคืนไป ไม่ผ่านทางด้าน หาขึ้นมาติดผู้เล่นของเบอร์เจ็ดโคกันไปโดย กระบวนติดทางด้านชัยพลพงไปก็ไม่ผ่านที่รศักดิ์ วัดกันมาสุเมธว่ายังไงโคกันมาให้ธนพิทักษ์สับเจนถูกใจ เออ โอ้ยใหญ่พิทักษ์เล่นเร็วทันทีมาที่สุภาษิตครับอบด สุภาษิตไหลคืนกลับไปลูกนี้แม่ให้ท่านบัวทงบัวทงต่อมาให้สุพลไม่ผ่านลูกนี้หลุดเข้าไปมาเข้าทางที่พิทักษ์ด้านปีขวาพิทักษ์ยิงไกลดูไปแล้วก็ไม่ผ่านธีรศักดิ์มาลูกมาด้านสุภาษิตหลอกได้สวยลูกนี้ไม่ไงยิ้มลูกก็ขึ้นไปต่อให้ท่านสุเมธไหลขึ้นกลับไปแต่ก็ไม่ผ่านด้านธีรศักดิ์กองหลังก็มาโง่เข้าไปลงไปเชื่อ ลงไปที่ท่าน สุพลครับสุพลไหลขึ้นกลับมาเข้าทางที่ท่าน โอ้ทนหรือเปล่ายังทันอยู่ครับรีพิทักษ์มาได้ไม่จิ้มลุกขึ้นมาเบอร์เจ็ดคำพลไม่ไงเนี่ย อย่า อย่ายิงแรงนะครับผู้รักษาประตูกำลังท้องอยู่ ไล่คลอดแล้ว อาเดียวกันได้มา ไม่ผ่านไปเล่นท่าน สักสันครับนายก ยังศูนย์ศูนย์กันอยู่ครับ ยังทำประตูกันไม่ได้ ตุ่มเรบ้า โหลดหรือเปล่าลูกนี้มาถึงชัยพล ลูกนี้แฮนด์บอลนะ มาดูที่ฝ่ายปกครองก็เป็นผู้เตะลูกหรือเปล่านะครับจากจุดแฮนด์บอล โดยภาคภูมิครับ มาดูจะทำประตูได้หรือเปล่าในครึ่งเวลาแรกนี่ ทางฝ่ายปกครอง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ภาคภูมิก็ตัดลูกนี้แต่มันติดเล็กน้อยติดท่านนายกกลับขึ้นมามาเข้าทางที่ภาคภูมิอีกทีหนึ่งจิ้มลูกขึ้นไปด้านขวาจิ้มเข้ามาแต่ไม่ผ่านลูกนี้ออกข้างไปยังได้ทุ่มครับทางด้านฝ่ายปกครอง ลงมาโดยดุสิตตะเกิงสุขกนันลงมาสิบห้าลูกนี้โห อย่าเข้าทางที่ใช้ชนยิงทันทีติดทางด้านธีรศักดิ์ลูกยังไม่ออกครับปล่อยให้ลูกออกกับท่านชัยพล ดูสิบห้าของทางด้านฝ่ายปกครองก็ได้ทุ่มลูก มาดูจะเจาะประตูทำประตูได้หรือเปล่าดูทุ่มไปหน้าประตูลูกนี้เป็นยังไงโยนไปเยอะ มา นิดเดียว แต่จะนับดูมาโดยท่านนั้น ธีรศักดิ์ มองเพื่อนแล้วไปทางไหนสาดยาวขึ้นหน้าไป โหลดไปถึงบัวทงทันหรือเปล่าบัวทงโอ้ไม่ทันครับแรงไป จะเก็บลูกบอลด้วยนะครับจะขอบคุณไปอย่างสูงครับ ณัฐวุฒิครับผู้สาวัตถุของทางด้านฝ่ายปกครองครับเอาลูกมาตั้ง เปิดยาวขึ้นหน้าไปในแดงของทางด้าน ลูกนี้ปล่อยให้ผู้สาประตูกันสนับ รับเล่นเร็วมา สาดยาวขึ้นหน้ามาทันทีให้ประโมทยศนีติดทางด้านเสกสรรในยกตรงนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ ออกหลังไป ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์กันอยู่นะครับยังทำประตูกันไม่ได้ คู่เปิดสนาม ผู้สาประตูก็ท่านผู้ใหญ่ณัฐวุฒิ ลงมาตั้ง ลอยให้ลองเป็นผู้เปิดลูกยาวทันทีลูกนี้เป็นยังไงโคกลูกนี้ท่านกำนันโมงพลาดโหลดมาบุ้มติดด้านสนับแหม สนับเล่นเร็วทันทีคืนมาติดด้านสุภาษิตสุภาษิตดอกเข้ามาอีกทีพลาดโหลดไปทีท่านนั้นเหลื่อมไม่ใช่เหลื่อมโยนไปยังได้ครับเหลื่อมเหลื่อมยังไม่ไปไหนก็สุภาษิตแยกไปเอาท่านี้ผู้เล่นท่านเสกสรรสายยศจิ้มลูกขึ้นมาด้านขวาให้นิสิตนิสิตเจ้าที่ลงน้ำนิสิตมีการยิงอย่างนี้ ง่าย แม่ ลูกสาวประตูชั้นยาวสาดยาวขึ้นหน้าไปทันทีลูกนี้ให้ผู้สาประตู ง่ายยาวเกือบนิดเดียว แม่ ยังปัดออกไปได้ครับนิดเดียว ได้เตะมุมครับ จากบริษัทปีกซ้ายโดยท่านพระภูมิกระแสสงครับผู้ใหญ่บ้าน อีกลูกนี้ครับไปโบ้มา ยัง ไม่ออก ยังไม่ออกลูกนี้เป็นไงยังแยกอยู่ภาคภูมิภาคภูมิล็อกขึ้นมาภาคภูมิไม่จังหวะไม่ภูมิไม่มีจังหวะอยากยิงกระแดกโอ้โหยังมาได้คืนหลังมาโยกนี่เธอนึง เนี่ยโอ้ย ว่า มันยำเหลือเกินครับท่าน ฝ่ายปกครองครับ เดินมาโดย ธนะ มาเข้าทางที่สิบห้าต่อให้ ภาคภูมิอีกทีหนึ่งภาคภูมิมีช่องทางยิงดันบอลนี้ไม่ไม่ผ่านอีกทีโยนมายังมีโอกาสเซตขึ้นได้ยังแบกได้ลุกขึ้นมาลูกนี้กรรมการเป่าฟาวล์ เดินมาให้ นิสิตนิสิตเดินเทไปล็อกคืนได้สวยลูกนี้เบียดบังได้ดีลูกนี้มา ได้เตะมุมครับ ตอนนี้คุณทึมเริ่มมาอีกคณะหนึ่งแล้วคุณพ่อสมานชัยหนุสนันทิศเหนือ แม่ วันนี้พี่สมานชัยน่าจะสองโรงด้วยกันนะ นิสิตครับไหลขึ้นมาให้สุภาษิตยิงกันดี ง่ายนี่ สุภาษิตครับฝ่ายบริหารครับทางด้านนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลครับ นำโดยท่านสุภาษิตครับซัดลูกนี้เข้าตะข่ายไป ขึ้นนำไปก่อนครับหนึ่งประตูครับท่านอบตกะเกาะมาดูที่ฝ่ายปกครองไม่น้อยนะครับยังไม่ยอมแพ้ ยังมีเวลา พยายามบ่อยครั้ง แต่ว่าไม่เข้าตะข่าย พิทักษ์ครับหมายเลขสิบสาม ผู้ใหญ่บ้าน พิทักษ์ตัดลูกนี้ โยนมาแต่ก็ไม่ผ่านธีรศักดิ์ผ่านน้อยยิ้มลูกนี้ไปก็ออกข้าง อบตจะได้ทุ่มลูกครับ มาดูที่ทางด้านสุพิชัยดาทองครับได้ทุ่มลูก โยไปนะประตูลูกนี้โคกลงมาขึ้นมาได้จิ้มลูกขึ้นมาเข้าทางที่ประโมทยศนีจิ้มลูกนี้โอ้โหแรงไปครับ หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกแม่ยังได้เปรียบอยู่นะครับทางด้าน ฝ่ายอบตกาก่อนครับนำไปก่อนครับหนึ่งประตูเดี๋ยวพักกินน้ำ สิบนาทีครับ ส่วนคู่หลังจากคู่นี้อีกครึ่งหนึ่งก็คงจะเป็นขนาดนะครับเยาวชนหญิงกับกาเกาะครับเตรียมเนื้อเตรียมตัวด้วยนะครับ เราจะให้จบ คู่เยาวชนหญิงอีกคู่หนึ่งครับจะพักเที่ยง เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ให้นักกีฬาได้พักเที่ยงก่อน ตอนนี้ก็กองหนึ่ง ส่วนทางด้านทิศเหนือก็กำลังเริ่มขึ้นนะครับ กำลังเริ่มมีหางเครื่องขึ้นมา สีสันของตำบลกาเกาะครับอบตกาเกาะ เริ่มต้นที่ครั้งที่หนึ่งนะครับรับนับหนึ่งใหม่นะครับ ก็ดูสีสันแล้วก็สวยสดงดงาม สนุกสนานกันไปครับ ตามแบบฉบับของพี่น้องที่อยากสนุก ก็มาดูมีกองเชียร์มีท่านผู้ชมกันมากมายพอสมควรครับตามร่มไม้ เชียร์กีฬากัน วันนี้เลยคู่ในรายการเราจูบกันห้าคู่นะครับ แล้วคู่ต่อไปหลังจากคู่นี้ก็จะเยาวชนหญิงกับขนาดกับกาเกาะ และต่อด้วยคู่ที่สองครับจะถึงทางไหนก็คาดว่าจะเป็นในภาคบ่ายหรือเปล่าเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะครับหลังจากคู่เยาวชนหญิง ขนาดกับจะถึงทางไหน